มีอะไรบ้างคะ
ตามนี้เลยค่ะ
นี่ได้มาแล้ว KFC ของน้องเกล สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามน้องเกลลี่ ก็กดติดตามไว้ที่ปุ่มด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนน้องเกลลี่จะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามให้น้องเกลลี่นะคะ ไปดูกันเลย เฮ้ยวันนี้หิวข้าวจังเลยไปซื้อไก่ KFC ดีกว่า
น้องเกลลี่วันนี้จะไปไหนเนี่ยลูก
เอาก็ไปซื้อไก่ KFC ไงคะ
อ๋อ หนูจะเอารถไปคนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้เลยได้เลย งั้นแม่ไม่ไปนะลูกไปเองก็ได้นะคะเนาะ
เย้
เพราะว่าใกล้ๆบ้านเรานะคะ
ค่ะ
ขี่รถเก่งไปเลยนะลูก
ค่ะ
ค่ะ เอาตังค์ไปด้วยค่ะเกลลี่ เกลลี่เอาตังค์ไปด้วยค่ะ
ค่ะ
ไปซื้อ KFC นะคะ ไปเลย
ขับรถไปซื้อดีกว่า ขับรถ ไปดีกว่า เสร็จแล้ว ถึงแล้วร้าน KFC ตังหล่นไป
เอ้า ลูกค้ามา
ลูกค้ายังไม่ถึงค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ตามนี้เลยค่ะ
เอาไก่ค่ะ
เอาไก่อะไรคะ ไก่
ให้เอาเฟรนช์ฟรายดีกว่า
เอาเฟรนช์ฟรายนะคะ เฟรนช์ฟรายกับอะไรดีคะคุณลูกค้า
เว้ย
เฟรนช์ฟรายกับไก่นะคะ ไก่นี้นะคะ
ค่ะว่าเปล่า
199 บาทค่ะ
ค่ะ
ค่ะตังทอนค่ะคุณลูกค้า
ขอบคุณ
ค่ะ วันหน้าอย่าลืมมาอุดหนุนใหม่นะคะคุณลูกค้า
KFC ไปกินที่บ้านดีกว่า ไปบอกแม่ว่า
คราวหน้าแวะมาใหม่นะคะ
เราซื้อ ค่ะ เดี๋ยวกลับไปบอกแม่ดีกว่าว่าเราซื้อไก่ KFC มาเยอะเลย เพื่อนเพื่อนจะไปซื้อ KFC มาเหมือนกันเหรอ นี่ได้มาแล้ว KFC ของน้องเกล
โอ้กินในบอกบอลเลยเนาะ
ใช่พี่ผู้ขยับไปหน่อยเสียงเกล
ฟินมาก น้องเกลไปตรงนั้น ตรงนั้น
ไหนน้องเกลลี่ได้ KFC แล้วเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ซื้อมาฝากคุณแม่หรือเปล่าเนี่ย
ไปกับพี่ผู้ค่ะ
อ๋อพี่พูดเป็นคนขายใช่ไหมเมื่อกี้แม่เห็นอ่ะ <laughs> เป็นไงคะหอมไหม
หอมไหมเกลดมนี้
อ
เดี๋ยวชือบคลิปนี้นะคะเกลก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ม
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะงั้นก็ขอขอบช่อง
ชาบูเค Channel ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย กดดูคลิปต่อไปที่รูปได้เลยค่ะ ตรงนี้ นี่ นี่ แล้วก็นี่นะคะ มีทั้งหมด4วิดีโอ